สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่สยองซ่อนเงา คืนนี้เรามีเรื่องเล่าสยองจากประเทศญี่ปุ่นที่โคตรจะดังและหลอนหนักมาก เชื่อว่าหลายคนจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วกับคุจิซาเกะอนนะ หรือผู้หญิงปากฉีก เป็นหนึ่งในตำนานเมืองที่ฮิตที่สุดในประเทศญี่ปุ่นมาตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ จนถึงปัจจุบันหลายแบบ เอาจริงๆประเทศญี่ปุ่นมีเรื่องผีหลายเรื่องแบบที่น่ากลัวน่ากลัวเยอะมากเลยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นผีปากฉีกที่คนกลัวมากที่สุดในช่วงนั้นเลย เรื่องราวมันมีอยู่ว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง เรียกได้ว่าถ้าเกิดในยุคนี้คือนางแบบ ไอ จี ตัวท็อป แต่ว่าความสวยเนี่ยแหละที่กลายเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรม เธอแต่งงานกับซามูไรคนหนึ่ง แต่เจ้าซามูไรคนนี้ขี้หึงและขี้ระแวงสุดๆ เวลามีผู้ชายเดินผ่านแล้วเธอแค่หันไปยิ้มซามูไรก็โมโหแล้ว จนท้ายวันหนึ่งซามูไรเกิดคลั่งขึ้นมา จับดาบฟันปากของภรรยาจนฉีกตั้งแต่มุมปากซ้ายไปจนถึงมุมปากขวา แล้วก็พูดด้วยความเย้ยหยันว่าไหนลองไปบอกคนอื่นสิว่าเธอสวยไหม หลังจากนั้นเธอก็ตายไป แต่ยังไม่จบแค่นั้น ดวงวิญญาณของเธอไม่ได้ไปไหน กลายเป็นผีที่หลอกหลอนคนในเมือง แต่ที่หลอนที่สุดคือเธอไม่ได้มาแบบวิญญาณโปร่งใสอะไรแบบนั้น เธอมาในรูปแบบผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง แต่งตัวเหมือนสาวญี่ปุ่นปกติใส่หน้ากากอนามัย สมัยก่อนหน้ากากอนามัยที่ญี่ปุ่นฮิตมากอยู่แล้ว เพราะฝุ่นเพราะหวัด ถ้ามีผู้หญิงใส่หน้ากากเดินผ่านกลางคืน ก็ไม่มีใครเอะใจอะไร แต่ถ้าเธอหยุดเดินเข้ามาหาคุณแล้วถามด้วยน้ำเสียงเบาๆว่า ฉันสวยไหม ถ้าคุณตอบไปว่าไม่สวย เธอจะชักมีดหรือกรรไกรออกมาเชือดคุณตรงนั้นเลย แต่ถ้าคุณตอบว่าสวยสิ เธอจะยิ้มแล้วเธอก็ถอดหน้ากากอนามัยออก ส่วนที่คุณจะเห็นก็คือ ปากที่ฉีกไปจนถึงรูหูทั้งสองข้าง แล้วเธอจะถามกับคำเดิมอีกครั้งว่า งั้นแบบนี้ล่ะ สวยไหม ถ้าคุณตอบว่าสวย เธอจะเอากรรไกรมาผ่าหน้าคุณ ทำให้ปากคุณฉีกเหมือนกับเธอ แล้วจะรอดไปได้ยังไงวะอย่างเงี้ย มันมีทริคเล็กๆที่คนญี่ปุ่นลือกันให้ตอบว่าพอใช้ได้หรือกลางๆอ่ะ คืออย่าตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ชัดๆ ให้ตอบแบบงงๆ เพราะมันจะทำให้เธองงเหมือนกัน แล้วคุณก็จะมีโอกาสวิ่งหนีได้ อีกวิธีหนึ่งคือโยนลูกอม hard candy ให้เธอ เพราะในตำนานบอกว่าเธอชอบขนมหวาน เพราะเธอเอาขนมไปคุณก็เผ่นได้เลย ตำนานคุจิซาเกะอนนะ ดังขนาดไหนทุกคนรู้ไหมครับ ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ที่ญี่ปุ่น ถึงขั้นมีประกาศเคอร์ฟิวให้เด็กๆกลับบ้านก่อนค่ำ เพราะเด็กๆในโรงเรียนเล่ากันปากต่อปากว่าเธออยู่แถวนี้นะระวังไว้ด้วย เด็กกลัวจนพ่อแม่เดินไปรับลูกที่โรงเรียนขนาดตำรวจยังต้องเพิ่มกำลังตรวจตาท้องถนนเลย ถามว่าจริงไหม ตรงนี้ผมก็ตอบได้เลยว่ามันไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะ แต่มันกลายเป็นตำนานในเมืองติดตัวคนญี่ปุ่นมาถึงทุกวันนี้ บางคนบอกว่าเธอยังวนเวียนอยู่ในเมืองเล็กๆ จังหวัดหนึ่งในญี่ปุ่น บางกระแสก็ว่ามีคนเห็นจริงตามตรอกซอย แต่เอาจริงนะ เรื่องนี้มันหลอนตรงที่ไม่ใช่ผีเนี่ยแหละ แต่มันเป็นความกลัวแบบเงียบๆ เดินอยู่ดีๆ มีผู้หญิงเดินเข้ามาถามว่าฉันสวยไหม อย่างนี้คุณจะตอบว่ายังไง คุณมีเวลาตัดสินใจแค่สามวินาทีเท่านั้นว่าจะตอบว่ายังไงดี ตอบผิดคุณตาย ตอบถูกคุณถูกฉีกปาก ถ้าผมเจอเรื่องนี้กับตัวเองนะ ผมก็คงจะทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ใจอาจจะตกไปอยู่ตะตุ่มเลยก็ได้ จบเรื่องนี้ไป ถ้าใครชอบดูตำนานผีญี่ปุ่น หรือตำนานเมืองญี่ปุ่น คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสยองซ่อนเงาด้วยนะครับ ใครที่ชอบเรื่องไหนหรืออยากให้เล่าตำนานประเทศอะไรอีก คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ คืนนี้เดินผ่านซอยเปลี่ยว ถ้ามีผู้หญิงใส่หน้ากากเดินผ่าน อย่าลืมพกลูกอมไว้ในกระเป๋าเสื้อด้วยล่ะ ฝันดีนะครับทุกคน หรืออาจจะฝันเห็นเธอก็ได้ คูจิซาเกะ อันนะ ฉันสวยไหม